สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสอ่าผ่านมาเห็นต้นคูนมันงามเนาะจ้ะเนาะกะสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาเดือดเมษาแล้วต้นคูนเขาก็สิงามเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็ปลูกตามข้างถนนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่ให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ อาจจะมาเบิ่งกันจ้ะมีแมงอันนี้พอมีแมงอันแต่ยายเป็นเด็กน้อยยายก็เล่นอยู่แมงอันนี้เนาะจ้ะ แมงอย่างเนาะแมงอัน เป็นเด็กน้อยเนาะแมงอัน เป็นสีสีเนาะจ้ะเป็นสีสี แมงอะไรเนี่ย สี ต้นคูน ต้นคูนเนาะจ้ะเนาะ อ่าใครเดือนเมษาเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ผู้ใดฝันดีกะให้ อาถูกหวยเด้อจ้ะเด้อที่มาเบิ่งคลิปยายก็ให้ถูกหวยถูก <laughs> โอ้ยบ่ผิด ให้ถูกหวยทุกคนเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ใช่แบบเดือนเมษาก็ จังซี่ ต้นคูนเนี่ยแค่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังสิออกดอกเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ ออกดอกเต็มสีเหลืองอลามเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังเป็นดอกตูมอยู่นะจ้ะเนาะ ลมก็แห้งเนาะจ้ะ ยายก็มาเสริมเย็นมาเสริมอีหยังเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เฮ็ดงานกับเมื่อยก็แวะ ข้างทางจักหน่อยถ่ายให้พี่ อ่าให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยอ้ายหน้าซ้ายหรือเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานเนาะจ้ะให้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าวิถีอีสานดำเนินชีวิตแบบนี้ โอ้ยยายก็บ่ค่อยสบาย <laughs> บ่ค่อยสบายเลยอ่า นี่เนาะจ้ะเนาะ ดอกคูนเสียงแคนเนาะจ้ะเนาะดอกคูน ดอกคูนนี่งามเลยสีเหลืองอลามเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ เนี่ยจ้ะ เพิ่นก็ปลูกเต็มข้างทางเนาะจ้ะเนาะ พอดียายมาหาหมอนะจ้ะกะ เป็นทางผ่านเนาะจ้ะยายก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาหาหมอจ้ะ ปวดฟันเนาะจ้ะเนาะมาหาหมอ อันที่นี่หมอเพิ่นว่า เหงือกบวมเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ถอนให้เนาะจ้ะมันบ่คือคลินิกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้ถอนให้ เพิ่นก็ว่าให้มันหายก่อนค่อยมาถอนเนาะจ้ะเนาะ ยายก็เห็นดอกคูนมันงามเนาะจ้ะงามคักเนาะดอกคูน เห็นบ่พี่น้อง ดอกคูนงามคัก ต้นนี้เพิ่นสิออกดอกสะพังเนาะจ้ะเนาะออกดอกสะพังงาม ออกสะพังเป็นถนน เนาะจ้ะออกดอกสะพังงาม เพิ่นแต่ว่าแถวบุรีรัมย์เพิ่นกับปลูกเนาะจ้ะเพิ่นก็จะปลูกดอกคูณข้างถนนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าดอกคูณคือคำคูณเนาะจ้ะเนาะ เป็นไอ้หยังที่คำคูณ กับปลูกไว้คำคูณเนาะเขาดอกคูณเนาะจ้ะเนาะ ดอกคูณ ดอกคูณนี่เขาจะเอาไปเคี่ยวหมากก็ได้เลยจ้ะผู้เฒ่าเอาไปเคี่ยวหมากก็ได้เนาะจ้ะเนาะดอกคูณ เอาไปเคี่ยวหมากก็ได้ แล้วก็สิเป็นห้วยเป็นหนองเนาะจ้ะ ก็แบบว่าอ่ะ นาแล้งเนาะจ้ะนาแล้งก็จะหากินลำบากเนาะจ้ะเพิ่นไถ วุดไถหน้าไว้มันก็แห้งเนาะจ้ะเนาะ ดอกคูณเสียงแคน งามคักจ้ะ ฮ้อนก็ฮ้อนยายก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ดอกคูณเสียงแคนเนาะก็เป็นทางรถทาง ถนนสะดวกสบายเนาะจ้ะอันนี้กำลังขึ้น เพราะว่าพอดีพอดีถึงเมษาพอดีเนาะจ้ะเมษากะ สิเป็นช่วงเพิ่นออกเต็มที่เนาะจ้ะเมษาออกเต็มที่เนาะจ้ะเนาะ เมษาออกเต็มที่เนาะจ้ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่ให้ยายมาเนาะจ้ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีจ้า